สวัสดีครับช่วงเช้าเช้าอากาศเย็นนิดๆวันนี้นะครับ เชิญชมบรรยากาศด้านหน้าของที่ว่าการอำเภอชุมแพครับ นี่คือหน้าที่ว่าการอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น อำเภอชุมแพห่างจากตัวจังหวัดขอนแก่นประมาณ 80 กิโลครับ จุดนี้ครับจะเป็นตำนานหรือเป็นเรื่องเล่าขานก็ได้นะครับ เป็นร่มต้นไทรแล้วก็มีลานปูนพื้นแข็งนะครับ จะทำขึ้นมาเพื่อเป็นสืบสานตำนานและเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าของเสือเพิกชุมแพนะครับ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของอำเภอชุมแพ ส่วนจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอชุมแพ ถนนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงข้ามไปก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรชุมแพ ถ้าตรงไปก็จะเป็นถนนหมายเลขที่ต่อไปทางอำเภอศรีชมพูนะครับ จังหวัดขอนแก่น ก็จะห่างไปนี้ประมาณสัก 38 กิโลครับอำเภอสีชมพู นี่คือแยกด้านหน้าของกลางเมืองชุมแพเลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นสะพานลอยนะครับ เชื่อมต่อระหว่างที่ว่าการอำเภอและข้ามไปที่โรงพยาบาลชุมแพนะครับ เนื่องจากว่าถนนนั้นมีการเดินทางที่จำนวนมากนะครับ ก็สร้างสะพานลอยไว้ จุดนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของอำเภอชุมแพ นั่นก็คือพระชัยชุมแพบรมนาถบพิตรเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่อำเภอชุมแพของเรา ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นที่สักการะบูชาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเพื่อเป็นสิริมงคล อำเภอชุมแพมีอะไรดีหลายอย่างนะครับเชิญท่านได้มาท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนได้นะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น พระชัยชุมแพบรมนาถบพิตรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอำเภอชุมแพครับ ขอบคุณครับ